สวัสดีค่ะนักศึกษาวิชา Introduction to Public Economics ทุกท่านนะคะ วิดีโอแรกนะคะ เราจะเริ่มโดยการเคลียร์เนื้อหาที่ยังคงค้างกันอยู่นะคะ ในส่วนของบทนำเราได้ศึกษากันไปแล้วว่า ด้วยเหตุผลหลักๆทั้งหมดนะคะ เบื้องต้น 6 ประการ จะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ไม่สามารถจัดสรรทรัพยากรแล้วเกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้ 6 เหตุผลหลักตรงนี้คืออะไรบ้าง 1. Natural Monopoly การผลิตที่มีต้นทุนคงที่ค่อนข้างสูง จะเป็นสาเหตุหลักอันนึงที่ก่อให้เกิดความล้มเหลวของระบบตลาด อันที่ 2 ผลกระทบภายนอกเชิงลบ อันที่ 3 สินค้าสาธารณะ อันที่ 4 uncertainty อันที่ 5 การจัดสรรทรัพยากรข้ามเวลา และอันสุดท้ายเรื่องความไม่เป็นธรรมในการจัดสรรทรัพยากรนะคะ จาก 6 เหตุผลหลักที่ทำให้ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ เกิดความล้มเหลวในการจัดสรรทรัพยากร หรือที่เราเรียกว่าเกิด market failure เกิดขึ้น จึงเป็นเหตุผลให้รัฐบาลนะคะเข้ามาในระบบเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องของตลาด การที่รัฐบาลเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องของระบบตลาด เราเรียกว่าเกิดการแทรกแซงของภาครัฐเกิดขึ้น หรือที่เราเรียกว่า government intervention นะคะ การแทรกแซงของภาครัฐเพื่อแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดตรงนี้ ทั้ง 6 สาเหตุหลักๆ รัฐบาลมีบทบาทในการแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดจาก 6 สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของระบบตลาดยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูกรณีแรก ความล้มเหลวของระบบตลาดอันเนื่องมาจากการผูกขาดโดยธรรมชาติ การผูกขาดโดยธรรมชาติก็คือการผลิตสินค้าที่มี Fixed Cost ค่อนข้างสูงมหาศาล เพราะฉะนั้นจะเป็นข้อกีดกันนะคะ หรือว่า barrier ให้ผู้ผลิตหลายรายไม่สามารถเข้าสู่ระบบตลาดได้ ดังนั้นบทบาทของรัฐบาลในการแก้ปัญหาความล้มเหลวของตลาด อันเนื่องมาจากการผูกขาดโดยธรรมชาติ รัฐบาลสามารถมีบทบาทอยู่ในลักษณะของเป็นผู้ผลิตสินค้าชนิดนั้นเอง หรือลงทุนผลิตสินค้าชนิดนั้นเอง ถ้ารัฐบาลไม่สามารถเป็นผู้ผลิตเอง ไม่สามารถลงทุนเองได้ บทบาทของรัฐบาลในการแก้ปัญหาการผูกขาดโดยธรรมชาติสามารถบทบาทของรัฐบาลในการแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดอันเนื่องมาจากการผูกขาดโดยธรรมชาติ ปรากฏอยู่ในลักษณะของการร่วมมือร่วมกับภาคเอกชนได้นะคะ ปัญหาอันที่สองที่ทำให้ตลาดเกิดความล้มเหลวในการจัดสรรทรัพยากรก็คือ สินค้าสาธารณะนะคะ ด้วยคุณสมบัติของสินค้าสาธารณะไม่ว่าไม่สามารถกีดกันการบริโภคได้ แล้วก็ไม่เป็นปรปักษ์ในการบริโภคทำให้เกิดปัญหา free rider เกิดขึ้น เมื่อเกิดปัญหา free rider เกิดขึ้น จึงไม่จูงใจให้ภาคเอกชนเข้ามา provide สินค้าสาธารณะในระบบเศรษฐกิจ ดังนั้นบทบาทของรัฐบาลในการแก้ปัญหาความล้มเหลวของตลาดอันเนื่องมาจากสินค้าสาธารณะก็จะปรากฏอยู่ในรูปรัฐบาลเป็นผู้จัดให้มีหรือลงทุนในสินค้าสาธารณะนั่นเองนะคะ สินค้าสาธารณะนั้นๆเอง แต่หากรัฐบาลมีทรัพยากรไม่เพียงพอหรือไม่สามารถจัดให้มีสินค้าสาธารณะในระบบเศรษฐกิจได้ รัฐบาลสามารถ กระทำได้ในลักษณะของการ ส่งเสริมภาคเอกชนให้เป็นผู้ลงทุนหรือจัดให้มีสินค้าสาธารณะในระบบเศรษฐกิจเองนะคะ ส่วนสาเหตุอันที่ 3 ที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของระบบตลาดนั่นก็คือผลกระทบภายนอก ผลกระทบภายนอกไม่ว่าจะเป็นผลกระทบภายนอกเชิงลบหรือผลกระทบภายนอกเชิงบวก ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดความล้มเหลวของระบบตลาดทั้งสิ้น การแก้ปัญหาของรัฐบาล อันเนื่องมาจาก การแก้ปัญหาของรัฐบาลนะคะ การแก้ปัญหา บทบาทของรัฐบาลในการแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดอันเนื่องมาจากผลกระทบภายนอก ก็จะปรากฏอยู่ในรูปของการออกกฎหมายคุ้มครองนะคะ โดยเฉพาะกฎหมายคุ้มครองทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อ บังคับ หรือว่า ทำให้ผู้ผลิตนะคะ ผู้ก่อผลกระทบภายนอก โดยเฉพาะผลกระทบภายนอกเชิงลบ รวม external cost เข้าไปอยู่ในกระบวนการการผลิตนะคะ สาเหตุอันที่ 4 ที่ทำให้ตลาดเกิดความล้มเหลวก็คือความไม่แน่นอนหรือ uncertainty ความไม่แน่นอนหรือ uncertainty เมื่อ จะเป็นสาเหตุอันนึงที่ทำให้ตลาดเกิดความล้มเหลว เพื่อแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดอันเนื่องจากความไม่แน่นอน รัฐบาลสามารถกระทำได้ผ่านการร่างนะคะ หรือสร้างระบบบำนาญ สร้างระบบประกันสุขภาพ หรือระบบประกันสังคมให้เกิดขึ้นในสังคม คราวนี้เรื่องรายละเอียดเรื่องความไม่แน่นอนเราจะศึกษาอีกครั้งอย่างละเอียดนะคะ ในเนื้อหาบทที่ 6 สาเหตุอันที่ 5 ที่ทำให้ ตลาดเกิดความล้มเหลวก็คือสินค้าอนาคต เพื่อแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดอันเนื่องจากสินค้าอนาคต รัฐบาลสามารถจัดทำได้โดยการสร้างตลาดขึ้น นั่นก็คือสร้างตลาดสินค้าอนาคตขึ้นนะคะ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่ทำให้ตลาดเกิดความล้มเหลวในการจัดสรรทรัพยากรก็คือเรื่องความไม่เป็นธรรม นะคะ เพื่อแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดอันเนื่องจากความไม่เป็นธรรม รัฐบาลสามารถเข้ามามีบทบาทในระบบเศรษฐกิจได้ผ่านการกระจายทรัพยากรใหม่ เพื่อแก้หรือลดปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคม จากเนื้อหาในส่วนนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าบทบาทของรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดมีเยอะแยะมากมายในระบบเศรษฐกิจ คำถามที่ตามมาคือ แล้วรัฐบาล ใช้เงินส่วนไหน รัฐบาลเอาเงินมาจากไหนในการ แก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดในกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นนะคะ ถ้า เราย้อนกลับไปพิจารณานะคะ ในเอกสารงบประมาณโดยสังเขป ของสำนักงบประมาณ เว็บไซต์ของสำนักงบประมาณนะคะ bb.go.th นักศึกษาสามารถเข้าไปดูเนื้อหาโดยละเอียดได้ ในเอกสารงบประมาณโดยสังเขปก็จะประกอบด้วยเนื้อหา 3 ส่วน อันแรกก็คือประมาณการ รายได้โทษค่ะ ประมาณการรายรับ อันที่ 2 ก็ประมาณการรายจ่ายนะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหนี้ นะคะ ประมาณการหนี้สาธารณะ ในหมวดที่2โทษค่ะ ในหมวดแรกของเอกสารงบประมาณโดยสังเขปจะกล่าวถึงประมาณการรายรับ รายรับของภาครัฐจะประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆนะคะ ก็คือส่วนที่เป็น รายได้ กับหนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ารายรับกับรายได้ของรัฐบาลในทาง เทคนิคเทอมทางด้านการคลังจะมีความแตกต่างกัน รายรับจะเท่ากับรายได้บวกหนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรายได้กับรายรับของภาครัฐจะไม่เท่ากัน ถ้าเราย้อนกลับไปดูรายรับของรัฐบาล ในเอกสารงบประมาณโดยสังเขป เราจะพบว่า รายรับก้อนหลักของรัฐบาล 83.2% เป็นรายรับจากภาษีอากร แสดงว่าอะไร แสดงว่าเงินส่วนใหญ่ที่รัฐบาลนำมาใช้ในการ เข้ามามีกิจกรรมในระบบเศรษฐกิจ เข้ามามีกิจกรรมในระบบตลาด รายได้หลักของรัฐบาลมาจากภาษีอากรนะคะ ถ้าเราไม่พิจารณาเงินกู้ รายรับก้อนอื่นๆ ก็จะประกอบด้วยรัฐพาณิชย์ รัฐพาณิชย์ก็คือรายได้จากการที่รัฐบาลเข้าไปร่วมลงทุนกับภาคเอกชนแล้วเกิดกำไรเกิดขึ้นนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นรายได้จากการขายสิ่งของและบริการ รวมทั้งรายได้อื่นๆ ในปีงบประมาณ 2558 รัฐบาลคาดการณ์ว่า ประมาณการรายรับภาครัฐจะอยู่ที่ 2.5 ล้านล้านนะคะ ใน 2.5 ล้านล้าน แน่นอน 8.3% จะเป็นรายรับหลักจากภาษีอากรนะคะ รายรับอีกก้อนหนึ่งก็คือเงินกู้ เงินกู้ที่ ประมาณการเอาไว้ในเอกสารงบประมาณโดยสังเขปปี 58 จะอยู่ที่ประมาณ 2.5 แสนล้านบาทนะคะ เรารู้โครงสร้างรายรับของรัฐบาลไปแล้วนะคะ คราวนี้ตามมาก็คือว่า ถ้า รายได้ที่รัฐบาลมีไม่เพียงพอไม่สมดุลกับรายจ่าย รัฐบาลจะนำเงินมาจากไหน เงินที่ต้องใช้ในระบบเศรษฐกิจนะคะ รายได้ที่รวบรวมมาได้ น้อยกว่ารายจ่าย น้อยกว่าเงินที่ต้องใช้รัฐบาลจะนำเงินส่วนต่างตรงนี้มาจากไหนนะคะ แน่นอนรัฐบาลก็ต้องไปก่อหนี้ที่รัฐบาลเป็นคนกู้ เราเรียกว่าหนี้สาธารณะ ถ้าเช่นเดียวกัน ถ้าเราไปพิจารณาในเอกสารงบประมาณโดยสังเขปนะคะ เราจะพบว่ายอดหนี้สาธารณะ ณ 31 กรกฎาคม 57 นะคะ ข้อความตรงนี้บอกให้เรารู้ว่าหนี้สาธารณะเป็น stock variable นะคะ โอเคนะคะยอดรวมของหนี้สาธารณะ ณ 31 กรกฎาคม 57 จะอยู่ที่ 4.9 ล้านล้านบาทนะคะใน 4.9 ล้านล้านบาทตรงนี้ ถ้าแบ่งออกเป็น 2 ก้อน จะประกอบด้วยหนี้ที่รัฐบาลเป็นคนกู้เอง กับหนี้ที่รัฐบาลเป็นคนค้ำประกัน รายละเอียดของหนี้สาธารณะเราจะไปศึกษาอย่างละเอียดอีกครั้งในเนื้อหาบทสุดท้ายของวิชานี้นะคะคราวนี้แล้วรัฐบาลกู้มาจากไหนบ้าง แหล่งเงินกู้หลักๆของรัฐบาลก็จะประกอบด้วย2ส่วน ก็คือกู้ภายในประเทศกับกู้ต่างประเทศใน 4.9 ล้านล้านบาท เราจะพบว่าหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่เกิดขึ้นภายในประเทศ ประเด็นที่ตามมาก็คือว่า เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมที่รัฐบาลเข้ามาแก้ความล้มเหลวของระบบตลาด รัฐบาลเข้ามาแทรกแซงระบบตลาดเพื่อแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาด เพื่อให้ตลาดจัดสรรทรัพยากรมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่หากรัฐบาลเข้ามาแทรกแซงระบบตลาดเพื่อแก้ปัญหาการจัดสรรทรัพยากรของระบบตลาดแล้วไม่สามารถทำให้การจัดสรรทรัพยากรของระบบตลาดมีประสิทธิภาพเกิดขึ้น หรือการจัดสรรทรัพยากรมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เมื่อนั้นเราจะเรียกว่าเกิดความล้มเหลวของระบบตลาดเกิดขึ้นนะคะพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลเข้ามาแทรกแซงนะคะเพื่อแก้ปัญหาความล้มเหลวของระบบตลาดแต่ไม่สามารถทำให้การจัดสรรทรัพยากรมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อนั้นก็จะเกิดปัญหาที่เราเรียกว่าความล้มเหลวของภาครัฐเกิดขึ้นหรือ government intervention โทษค่ะหรือ government failure คำถามที่ตามมาคือว่าแล้ว ความล้มเหลวของภาครัฐเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง อะไรเป็นตัวทำให้เกิดความล้มเหลวของภาครัฐนะคะ ความล้มเหลวของภาครัฐเกิดขึ้นจากสาเหตุหลักๆทั้งหมด 6 ประการด้วยกัน อันแรก ความล้มเหลวของภาครัฐเกิดขึ้นจากความล่าช้านะคะ เราจะเห็นได้ว่าเวลารัฐบาลดำเนินนโยบายการคลังกว่าผลของนโยบายการคลังจะ มีผลต่อระบบเศรษฐกิจจะใช้เวลา ประมาณ 3 เดือนนะคะ หรือกว่าที่รัฐบาลจะ implement นโยบายออกมาใช้ ก็ต้องผ่านกระบวนการไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางด้านกฎหมาย กระบวนการทางด้าน การคลังเหล่านี้แหละความล่าช้าเหล่านี้แหละ จะเป็นปัญหาหลักที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของภาครัฐ ในการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพเกิดขึ้น สาเหตุอันที่ 2 ที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของภาครัฐในการจัดสรรทรัพยากรก็คือ ด้วยภาครัฐมีข้อจำกัด นะคะทางด้าน ข้อมูลข่าวสาร การรับรู้ข้อมูลข่าวสารของสมาชิกในสังคม นะคะ รัฐบาลไม่มีทางที่จะทราบความต้องการที่แท้จริงของสมาชิกในสังคมได้ ด้วยข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ข้อจำกัดทางด้านการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลไม่สามารถรับรู้ข้อมูลที่แท้จริงทั้งหมดของสมาชิกในสังคมได้ จึงนำไปสู่เรื่องข้อจำกัดในการตัดสินจึงนำไปสู่ปัญหาในการตัดสินใจนะคะ สาเหตุความล้มเหลวของภาครัฐอย่างที่ 3 ก็คือข้อจำกัดทางด้านเทคนิคหรือว่า technological constraint นะคะ รัฐบาลอยากจะทำนู่น อยากจะกระทำนี่ อยากจะผลิตนู่นนี่นั่น แต่ด้วยบางครั้งเทคโนโลยีต่างๆ มันไม่สามารถ support นโยบายได้ สาเหตุเหล่านี้แหละจึงทำให้เกิดความล้มเหลวของภาครัฐเกิดขึ้นนะคะ สาเหตุอันที่ 4 ที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของภาครัฐก็คือข้อจำกัดทางด้านทรัพยากร แน่นอน รัฐบาลทุกรัฐบาลมีข้อจำกัด ข้อจำกัดหลักของรัฐบาลก็คือ งบประมาณหรือรายได้นะคะ รายได้อันนี้แหละจะเป็นข้อจำกัดหลักงบประมาณรายได้ จะเป็นข้อจำกัดหลักของรัฐบาล ในการเข้าไปแทรกแซง ระบบเศรษฐกิจนะคะ สาเหตุอันที่ 5 ที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของภาครัฐในระบบเศรษฐกิจก็คือ ข้อจำกัดเรื่องทางด้านการบริหารนโยบาย เราจะเห็นได้ว่ารัฐบาลมีสิ่งที่จะต้องกระทำเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะแก้ปัญหาสินค้าสาธารณะ แก้ปัญหา negative externality แก้ปัญหาความไม่เป็นธรรม แก้ปัญหาความผูกขาด เป้าหมายของรัฐบาลมีเยอะแยะมากมาย แต่รัฐบาลมีเครื่องมือจำกัด เครื่องมือของรัฐบาลคือ fiscal policy ถูกไหมคะ ผ่านตัว G ผ่านตัว T แต่เป้าหมายของรัฐบาลมีเยอะมาก รัฐบาลมีเครื่องมือจำกัด เพราะฉะนั้น การจัดสรรทรัพยากรเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยข้อจำกัดทางด้าน การบริหารนโยบายและเป้าหมาย บางครั้งเป้าหมาย ด้วยกันเองก็มีความขัดแย้งกันทำให้รัฐบาลต้อง trade off กัน เช่น ง่ายๆนะคะ ที่เราเรียนแล้วในวิชา macro ก็คือหากรัฐบาลต้องการแก้ปัญหาการว่างงาน รัฐบาลอัดฉีดการใช้จ่ายภาครัฐลดภาษี แน่นอน การว่างงานในระบบเศรษฐกิจก็จะลดลง แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ inflation เพราะฉะนั้นการวางนโยบายของรัฐบาล รัฐบาลจะต้อง trade off อยู่เสมอ และสาเหตุอันสุดท้ายที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของภาครัฐในการจัดสรรทรัพยากรก็คือ ความเป็นไปได้นะคะในการรวมเป้าหมายระดับบุคคลไปสู่เป้าหมายส่วนรวม ประเด็นตรงนี้คืออะไรอย่างนี้นะคะ เวลาที่รัฐบาลตัดสินใจ รัฐบาลตัดสินใจภายใต้ข้อมูลที่รวบรวม จากทั้งสังคมเข้ามาเป็นหนึ่งเดียว คำถามที่ตามมาก็คือว่าการรวมเป้าหมายระดับบุคคลของปัจเจกบุคคลเข้าด้วยกัน สู่เป้าหมายส่วนรวมมันทำให้เกิดการละเลยเป้าหมายของบุคคลกลุ่มน้อยไป เพราะฉะนั้นการจัดสรรทรัพยากร เพื่อให้เป้าหมายส่วนรวมบรรลุผล อาจจะทำให้เป้าหมายของบุคคลบางกลุ่มไม่บรรลุก็ได้ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุเหล่านี้แหละนะคะ จึงทำให้รัฐบาลจึงไม่สามารถจัดสรรทรัพยากรแล้วมีประสิทธิภาพสูงสุดได้ เราจะเห็นได้ว่าทั้ง 6 สาเหตุเหล่านี้นะคะ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความล้มเหลวของภาครัฐเกิด government failure เกิดขึ้น คำถามที่ตามมาคือรัฐบาลมีข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยีทางด้านทรัพยากรทางด้านข้อมูลข่าวสาร นโยบายหรือเครื่องมือที่รัฐบาลมีอยู่กว่าจะสัมฤทธิ์ผลในระบบเศรษฐกิจก็เกิดความล่าช้า แล้วรัฐบาลสามารถทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อแก้ปัญหาความล้มเหลวเหล่านี้นะคะ ปัจจุบันจึงมีแนวคิดอีกแนวทางหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเพื่อแก้ ความล้มเหลวของตลาด ความล้มเหลวของภาครัฐ รัฐบาลอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีบทบาทเยอะมากในระบบเศรษฐกิจ ภาครัฐต้องลดขนาดการทำงานในระบบเศรษฐกิจขึ้น ขนาดของรัฐบาลในระบบเศรษฐกิจเราวัดยังไง เราวัดผ่าน government expenditure เทียบด้วย GDP ยิ่งสัดส่วนนี้ยิ่งมีค่าเยอะเท่าไหร่บ่งบอกให้รู้ว่ารัฐบาลยิ่งมีขนาดใหญ่เท่านั้น นะคะ แนวคิดใหม่เราบอกว่า เรารู้แล้วว่าด้วยเหตุผล 6 ประการที่ทำให้ตลาดเกิดความล้มเหลว และเหตุผล 6 ประการที่ทำให้รัฐบาลเกิดความล้มเหลวในการจัดสรรทรัพยากร เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วรัฐบาลต้องลดขนาดตัวเองในระบบเศรษฐกิจลง รัฐบาลไม่จำเป็นจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในระบบเศรษฐกิจ รัฐบาลมีหน้าที่เพียงเป็นผู้ส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมสาธารณะนอกภาครัฐเกิดขึ้น กิจกรรมส่งเสริมภาคเอกชนให้เกิดกิจกรรมสาธารณะเกิดขึ้นทำอย่างไรได้บ้าง เช่น ส่งเสริมให้ภาคเอกชนเกิดการบริจาค สร้างสินค้าสาธารณะให้เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจ สนับสนุนให้ภาคเอกชน เกิดระบบอาสาสมัครเกิดขึ้น หรือส่งเสริมให้ภาคนิติบุคคลจัดกิจกรรมสาธารณะนะคะ ที่เราเรียกว่า CSR Corporate Social Responsibility นะคะ ซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นได้หลักๆก็คือการที่รัฐบาล ร่างนะคะ พรบกฎหมายภาษีเงินได้นิติบุคคลว่าหากภาคเอกชนลงทุนเพื่อพัฒนานะคะ คิดค้นและพัฒนาวิจัยและพัฒนา เงินลงทุนที่รัฐบาลที่ภาคเอกชนใช้ไปสามารถนำมายื่นลดหย่อนภาษีนิติบุคคลได้ 3 เท่านะคะ การส่งเสริมกิจกรรมของภาคเอกชนให้เข้ามามีบทบาทในภาคการส่งเสริมภาคเอกชนให้เข้ามามีกิจกรรมสาธารณะในระบบเศรษฐกิจอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสร้างองค์กรการกุศล สนับสนุนให้เกิดองค์กรการกุศลสาธารณะนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นผ่าน กฎหมายภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ หน่วยงานที่เป็นองค์กรการกุศล องค์กรสาธารณะ ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล นั่นคือองค์กรเหล่านี้จะไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ หรือ นะคะ รัฐบาลอาจจะส่งเสริมผ่านการเป็นหุ้นส่วนระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อให้เกิดกิจกรรมสาธารณะนอกภาครัฐมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ ในรูปภาพเราจะเห็นได้ว่าอย่างที่ครูเคยเล่าไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสถานที่ออกกำลังกาย เป็น เปิดให้สมาชิกในสังคมใช้บริการฟรี เครื่องออกกำลังกายเหล่านี้ถูกสร้างนะคะ ถ้านักศึกษาผ่านไปนะคะ เราลองอ่านป้ายดูเราจะเห็นได้ว่า เครื่องออกกำลังกายสาธารณะเหล่านี้จะถูกสร้างโดย บริษัทเชฟรอนนะคะ ลักษณะนี้แหละจะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะของ การที่รัฐบาลนะคะ มีหน้าที่เพียงเป็นผู้ร่างกฎเพื่อส่งเสริมให้ภาคเอกชนเข้ามามีบทบาท ในกิจกรรมสาธารณะมากขึ้น เนื้อหาในส่วนของบทที่ 1 ที่ครูค้างไว้ก็คงจบลงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ